ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับวันนี้ก็มาพบกับกับผมเช่นเคยนะครับบาทโชคบนอีกแล้วครับท่านนะครับวันนี้เราพบพอกันนะฮะเช่นเคยที่ช่องรถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์นะครับวันนี้ก็จะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมสินค้าก่อนที่เราจะทำการจัดส่งนะครับคันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัดแพร่นะครับอำเภอรองนะครับคันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณพี่วินัยมากๆเลยนะครับที่ได้ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับให้บริษัทเล็กๆของเรานะครับได้ดูแลรถคันใหม่ของท่านก็ไม่ใช่คันใหม่พี่คันที่สามแล้วเพราะพี่เขามีรถเล็กอยู่สองคันนะครับตัวนี้ก็จะทำการจัดส่งในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะถึงอ่า อ่าอำเภอรองก็น่าจะเป็นเช้าวัน จันทร์นะครับก็น่าจะเป็นช่วงเช้าๆครับตัวนี้นะครับกับราคาค่าตัวอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นบาทนะครับตัวนี้ย้ำนะครับหนึ่งล้านไอ้หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นบาท นะครับตัวนี้จัดส่งฟรีให้ท่านตรวจเช็คสภาพให้นะครับอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นรถ โปรนะครับอีกคันหนึ่งนะครับที่ทางบริษัทบางนาแทรคเตอร์นะครับได้ทำการจัดโปรโมชั่นนะครับสมนาคุณให้แก่ท่านลูกค้านะครับตอนนี้ปี สองพันสิบสาม ครับ มาพร้อมกับใบแท็กหกสิบเซนเนาะนะครับอุปกรณ์ต่างๆอันนี้เราทำการตรวจเช็ค reset ให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยอันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันให้นะครับเปลี่ยนซีลกระบอกนะครับแล้วก็เสริมชิมนะครับแล้วก็ล้างแอร์ติดฟิล์มนะครับแล้วก็ระบบความร้อนนี่เราทำการตรวจเช็คให้ท่านใหม่หมดนะครับช่วงล่าง ช่วงล่างนี้เป็น อ่าแท็กหกสิบเซนนะครับตัวนี้เรากลับบูทให้นะครับนี่กลับบูทให้แล้วก็เสริมชิมนะครับก็พูดง่ายๆว่าในราคา หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่น นี้เราทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็พร้อมส่งนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับรถขนาดสิบสองตันนะครับก็กิ่งกลางสอบถามมาได้นะครับเราจะมีมาใหม่อีก มาใหม่ทั้งหมดอยู่สามคันนะครับก็จะมีสาม สามสองศูนย์ไอ้ไม่ใช่ สามหนึ่งสอง ดี สามหนึ่งสอง อี แล้วก็ สามหนึ่งสอง อี คันหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันนะครับอันนี้ก็คือเราจะลงในช่อง YouTube เนาะนะครับอ้ามาดู หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่น นะครับ ก็ไม่ใช่ว่าขี้เลนะนะครับตัวนี้ก็คือเราทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะนะครับถึงว่าจะเป็นราคาโปรครับระบบไส้กรองต่างๆตรวจเช็คให้ใหม่หมดนะครับเปลี่ยนกรองให้นะกรองอากาศ กรองโซล่านะครับหม้อน้ำมีล้างให้ท่านใหม่นะครับตรวจเช็ค reset ใหม่แบตเตอรี่เดิมนะครับแบตเตอรี่นี่เดิมนะครับแล้วก็ ระบบ ไฟฟ้าตรวจเช็คให้ใหม่นะครับก็พูดได้ว่า ตรวจเช็คให้เสร็จสรรพเรียบร้อยอาตูดก็เก็บให้นะนะครับเนี่ยตูดนี้เราก็เก็บให้ให้ความสวยงามนะครับอันนี้ก็จะมีเก็บตูดเก็บคานนะครับเพราะว่าตอนที่น้องเข้ามาก็ต่อหลอกหน่อยนึงนะครับตัวนี้มีกล้องมองหลังนะครับตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสาม มีกล้องมองหลังมานะครับนี่มาดูฝั่งทางด้านปั๊มไอ้นี่ก็คือเราเจาะให้ใหม่นะอันนี้เราเจาะให้ใหม่นะครับผมนี่มาดูนะครับปั๊มไฮดรอลิก นะครับตัวนี้ก็เป็นปั๊มเดิมๆนะครับตัวนี้เป็นปั๊มใหม่นะครับปั๊มใหม่มาจากที่ญี่ปุ่นเลยนะครับอันนี้เขาเปลี่ยนปั๊มใหม่มานะนะครับเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับอันนี้เราก็ทำความล้างสะอาดนะครับเปลี่ยนไส้กรองเปลี่ยนน้ำมันให้ท่านนะครับก็มีน้ำมันเครื่องน้ำมันตัวเดินน้ำมันสวิงนะครับแล้วก็ล้างถังน้ำมันโซล่าแต่น้ำมันไฮดรอลิกอันนี้เป็นของเดิมนะครับไฮดรอลิกยังเดิมอยู่นะครับอันนี้ไม่ได้เปลี่ยนเนาะนะครับส่วนซีลกระบอกนะครับมีรั่วกระบอกอยู่สามกระบอกเนาะก็มีกระบอกอายก รั่วสองกระบอกนะครับแล้วก็มีกระบอกกลางกระบอกใหญ่ตัวหนึ่งนะครับที่รั่วและชุดบุ้งกีอันนี้ซีลยังสวยครับ ซีลยังสวยอยู่อันนี้เราก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับแต่ทำการตรวจเช็คครับเสริมซีลให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับในชุดบุ้งกีนะครับบุ้งกีก็เดิมๆนะครับบุ้งกีเดิมๆนะครับเราก็จะเสริมด้านข้างให้ท่านนะครับแล้วก็เปลี่ยนฟันครับนี่ อันนี้เป็นฟันอ่าฟันเดิมมันมาเฮี้ยนนะครับเราก็เปลี่ยนฟันให้ท่านใหม่นะครับหลายๆท่านอาจจะรู้นะครับว่าเฮี้ยนเป็นไงเฮี้ยนก็คือมันกุดนะครับกุดก็คือมันสั้นนะครับผมก็คือเราก็เปลี่ยนให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับตะแกรง ใส่ให้เด้อ แล้วก็ด้ามอาร์มก็เสริมให้นะครับก็พูดง่ายก็เป็น option เดิมนะครับที่เราเพิ่มเติมแล้วก็เสริมให้ท่านไฟส่องสว่างนี่มีอยู่แล้วกระจกมองข้างซ้ายขวานี่มีอยู่แล้วนะครับเราก็จะมีเพิ่มเติมมีถาดวางรองเท้าตะแกรงกันช่องกระจกวางเท้านะครับ ภายในก็อย่างที่บอกไปครับล้างทำความสะอาดนะครับแอร์นี่ก็ล้างให้ท่านใหม่นะครับหุ้มเบาะให้ใหม่นะครับแล้วก็อุปกรณ์ภายในนี่ล้างแล้วก็ติดฟิล์มนะครับเมนูเปลี่ยนเป็นเมนูภาษาไทยให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับอย่างที่บอกไปตัวนี้ปี สองพันสิบสาม นะนะครับชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับตัวนี้ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งนะครับในระบบจัดโปรโมชั่นนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ใต้คลิปนะครับหรือว่าท่านจะติดตามเราในช่องอ่า YouTube นะครับช่อง Facebook นะครับก็หรือว่าจะช่องเพจรถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์นะครับเราก็จะมีจัดโปรให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับก็มีมาตลอดนะเพราะว่าปีนี้เดือนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าเรทเงินทางญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวนี้เรทเงินลงนะครับก็สินค้าก็จะเข้ามาถูกนะครับแล้วก็จะมีของถูกของสวยอีกมากมายนะครับหลายรายการนะครับที่กำลังทยอยทยอยกันเข้ามานะครับเดี๋ยวยังไงนะครับติดตามตามโปรโมชั่นกันนะครับอ่ะระบบภายในจ้ะมุตาเราเป็นยังไงมั่งภายในจะสวยแจ่มว้าวไหมนะครับ นี่ สวยสดงดงามนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับตัวนี้กับชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ เจ็ดพัน สิบ ชั่วโมงนะครับนี่เบาะหุ้มใหม่ครับพร้อมกับ ชุดหุ้มนะครับโลโก้บริษัทบางนาแทรคเตอร์นะครับมีให้ท่านนะนะครับนี่อุปกรณ์ภายในล้างทำความสะอาดครับไม่ว่าจะเป็นผ้ายางปูพื้น นะครับระบบแอร์ก็ล้างให้ใหม่ระบบไฟฟ้าทำให้ใหม่นะครับนี่ สลงสรุปล้างทำความสะอาดให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับนี่ นี่ ครับก็จะขึ้นเป็นวิดีโอครับกดคำว่าโอเคครับ เจ็ดพันหก นะครับแต่มิเตอร์ เจ็ดพันสิบ ชั่วโมงนะครับอ่า ขออนุญาตติดเครื่องครับ ปื๊ด อ่าอันนี้เราติดเครื่องแล้วนะครับ อันนี้เบาคันเร่งอ่าเราก็ เอ๊ะทำไม เดี๋ยวผมขอดูแอร์ก่อนทำไมแอร์มันเป่าหลังแรงจัง อ๋อ เดี๋ยวนะครับ อ่า อ่านะครับ หน้าจอนะครับอันนี้อยู่ในโหมด eco นะครับหรือว่าโหมดประหยัด ครับเราก็เข้าไปดูที่เมนูอันนี้เป็นเมนูภาษาไทยนะครับตั้งค่าต่างๆนะครับท่านก็กดเข้าไปดูนะครับก็ไม่มีอะไรครับการตั้งค่า กดออกนะครับก็เลื่อน ครับการซ่อมบำรุงนะครับ อ่า ประสิทธิภาพนะครับในการ ทำงานของระบบรถนะครับมันก็จะมีบอกว่า แบตเตอรี่แรงดันความเร็วรอบเครื่องอะไรพวกนี้ครับน้ำยาหล่อเย็นอะไรพวกนี้ก็จะมีบอกนะครับก็กดไล่ลงมาเลย ทำยังดูแบบไหนนะครับก็ กดมากดกลับครับถ้าท่านไม่ใช้ ดีสุดนะครับงานบริการอันนี้จะเป็นของช่างช่างนะครับเรากดเข้าไปก็จะต้องใช้เมนูหรือว่าใช้รหัสนะครับอ่าเราก็มาดูในสิ่งที่เราต้องได้ใช้ครับ นี่ การดูแลการซ่อมบำรุงนะครับก็จะมีบอกครับน้ำยาหล่อเย็นน้ำมันไฮดรอลิกอันนี้มันจะเริ่มนับนะครับมันจะเริ่มนับนะครับก็ไปโทรไปถึงอ่าการชั่วโมงของมันมันก็จะเตือนครับนี่น้ำมันเครื่องครับนี่เพิ่งจะใช้ไปสาม สามชั่วโมงนะครับตัวเดินนะครับ อ่า น้ำมัน หมุนการขับก็คือสวิงครับ น้ำมันขับสุดท้ายก็คือตัวเดินนะครับ ครับกรองนะครับ กรองน้ำมันเครื่องนะครับพวกนี้ก็จะมีบอกเรานะครับก็ว่างๆก็กดเข้าไปดูครับไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรน่ากลัวอันนี้ความร้อนของหม้อน้ำความร้อนของไฮดรอลิก ระดับน้ำมันโซล่านะครับชั่วโมงการทำงาน นะครับ แล้วก็ ปึ๊บ ตัวนี้นะครับ โอ้มองไม่เห็นครับขออนุญาตปิดประตูเด้อ นะครับ ปึ๊บ เพราะว่าแสงมันเข้ามานะครับ ปึ๊บอ่า เอาโอเค เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมขอ หมุนหลบแดดนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็น control Cat ด้วยเด้อนะครับอ่า ชัดแล้วทีนี้อ่านะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเปิดไฟนะครับนี่ เปิดไฟครับก็จะมีสองระดับอันนี้ก็เต่ากระต่ายเต่ากระต่ายตัวนี้นะครับสำหรับตัวเดินเท่านั้นนะครับอันนี้ auto ครับอันนี้เวลาเสียงเตือนติดๆนะครับท่านก็กดมันก็จะเสียงเงียบไปอันนี้ก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนที่ฉีดน้ำกระจกครับ นะครับ จะมีบอกนะครับ อ่านะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นระบบเคนนะครับอันนี้ก็จะมีขึ้นมาแค่นั้นเองครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้นะครับอันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะครับตัวนี้อันนี้ก็โหมดการทำงานครับนี่ถ้าท่านกดนะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับนี่ว่าท่านจะเอาเครื่องมือไหนหนึ่งสองสามสี่ นะครับแต่ตามหลักจริงๆนะครับมันก็ ใช้ไม่มีคู่มือไม่มีเครื่องอะไรนะครับก็ปรับก็แค่นั้นเอง volume ครับก็คือคันเร่งกุญแจมีให้สามดอกนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นวิทยุครับนี่
อาศัยที่ตัวเราอยู่เพราะเราจะเป็นคนที่เป็นเสาหลักอะไรอย่างเงี้ยงั้นเนี่ยอย่ารอนะครับอย่ารออย่ารอให้ถึงวัน
ยังไม่ได้ตั้ง เดี๋ยว เดี๋ยวหาเพลงฟัง
เป็นอยู่ด้วยค่ะ
ค่ะ แล้ว เตือนตัวเองคนน่ารักมักใจร้ายกันทุกคน
นะนะ นะครับก็ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะมีระบบแอร์นะครับแอร์เป็นยังไงเอ่ย แอร์นี้ก็จะเป็นลดอุณหภูมิครับนี่ นะครับตั้งไว้ยี่สิบสองครับกำลังดีนะ ครับยี่สิบสองครับอุณหภูมิลมก็เอาตามที่ท่านสบายใจนะครับตัวเปิดคอม นะครับอันนี้ auto นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับเพิ่มเติมนะครับก็ เปิดปิดธรรมดานะครับด้านหลังก็จะเป็นที่วางของ นะครับแล้วก็จะมีกล่องฟิว อยู่นี่นะครับอันนี้ก็เป็นที่วางของนะครับที่วางแก้วนะครับข้างบนต่างๆเราก็ทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย อ่ะนะครับเดี๋ยวเราก็ จะมาลองระบบกันต่อ มุตตา วันนี้อยู่กัน สองคนนะครับเช่นเคย นะครับตัวนี้ เป็นระบบคูบิโก้นะครับก็อาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่ก็ต้องกราบประทานอภัยนะครับ อันนี้เราจะลองระบบ auto กันนะครับ โยกครับ ก็จะได้ยินเสียงเครื่องกระหึ่มหน่อยนะครับ สวิงครับ อาร์มครับ มุงกีครับ เอาละครับรุยเลยนี่ อันนี้เป็น control แคสเดอร์นะครับอาจจะนิ่มนวลไปหน่อยเพราะผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ โอ้คือไม่เสมอแล้วแหละ อ่า โอ้นะครับก็เร็วดีนะครับนี่ นะครับ อันนี้คุณลูกค้า ให้เราปรับระบบเป็น แคท บิน นะครับเป็นระบบสากลหรือว่าเป็น control แคท เลยนะครับตัวนี้ ภาษาอ่าตัวนี้คือไม่มี option ไอตัวปรับ control เด้อนะครับ ตัวนี้ไม่มีนะครับตัวนี้แต่รถเป็นปี สองพันสิบสาม ครับแต่ระบบอำนวยความสะดวกน่าจะหายไปหลายตัวนะครับก็จะมีที่แน่ๆนะครับก็จะมี ตัวปรับ control ครับไม่มีมานะครับ นี่ โอ้แต่นิ่มอยู่นะครับ เดี๋ยวหมุนโชว์ตัวที่ไหนสิ นะครับตอนนี้นะครับก็รายการคร่าวๆนะครับที่ทางบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับได้ทำการตรวจเช็คระบบให้คุณลูกค้านะครับก็จะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันพร้อมไส้กรองนะครับก็มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันตัวเดินน้ำมันสปริงแล้วก็น้ำมันโซล่านะครับส่วนน้ำมันไฮดรอลิกอันนี้ไม่ได้เปลี่ยนเด้อนะครับน้ำมันไฮดรอลิกก็มีเปลี่ยนไส้กรองครับระบบไส้กรองนี่เปลี่ยนให้แล้วก็ล้างถังโซเอ่อน้ำล้างถังโซล่าถังไฮดรอลิกนี่ก็ล้างให้ท่านใหม่ครับแล้วก็ล้างหม้อน้ำให้ใหม่ นะครับเช็คระบบความร้อนนะครับเปลี่ยนเมนูให้นะครับเมนูนี้เปลี่ยนเมนูเป็นภาษาไทย ตรวจเช็คระบบไฟฟ้าครับระบบโปรแกรมต่างๆนะครับทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยบูสลาครับเสริมซิมให้ใหม่นะครับทุกจุดเลยนะครับก็จะมีเปลี่ยนตรงชุดบุ้งกีครับนี่แน่นๆนี่ครับ เนี่ย ไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับนี่ ครับชุดบุ้งกีเนี่ยก็ทำให้ใหม่นะครับแล้วก็ช่วงล่างกับบูทให้คุณลูกค้าเสร็จสรรพเรียบร้อยเพราะว่าตัวนี้มาบูทนะครับบูทยืดนะครับหรือว่าบูทมันสึกนะครับโซ่มันยืดหน่อยก็กลับให้เลยทีเดียวนะครับใช้กันแบบยาวๆนะครับตัวนี้ส่งฟรีอำเภอลองนะครับจังหวัดแพร่นะครับก็ ถึงบ้านคุณลูกค้าครับเช้าวันจันทร์นะครับวันนี้เรา เจอกันวันเสาร์ นะครับวันเสาร์ที่ สิบ วันนี้สิบแปดหรือสิบเก้า นะครับวันนี้ อ๋อเดี๋ยวครับขอดูก่อนโอ้มันจำวันเวลาไปแล้วพี่น้อง อ๋อวันนี้วันเสาร์ที่สิบแปดครับโอ้นาฬิกาผมวันที่สิบเก้าแล้วนะครับแสดงว่า ผมไม่ได้เปลี่ยน ไม่ได้เปลี่ยนวันที่นะครับเพราะเดือนที่แล้วมันมียี่สิบแปดวันเนาะ อ่ะ นะครับโอ้ลืมลืมลืม ลืมระบบเต่ากระต่ายของช่วงล่างนะครับอ้าว เต่าครับ กระต่ายครับ เต่าครับ กระต่ายครับ เต่าครับ ครับก็อย่างที่บอกไปนะครับตัวนี้ก็ เป็นอ่าอีกคันหนึ่งนะครับที่เป็นรถโปรโมชั่นนะครับมากันแบบระบบโปรนะครับก็สำหรับท่านใดสนใจนะครับรถขุดนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่นพร้อมงานตรวจเช็คสภาพให้แบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับ มีให้ท่านเลือกชมเลือกหากันหลายคันเด้อนะครับเพราะว่าวันนี้ เรทเงินญี่ปุ่นช่วงนี้ช่วงนี้สิไม่ใช่วันนี้เรทเงินญี่ปุ่นนี่ก็ลงมาเยอะเลยนะครับก็ สินค้านำเข้าก็จะถูกลงมาหน่อยนะครับก็ชอบตัวไหนครับกิ้งค้างสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับมีให้ท่านเลือกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่สิบตันสิบสองตัน นะครับมีให้ท่านเลือกเยอะแยะกันเลยทีเดียวเชียวนะครับสำหรับตัวนี้ กับราคาค่าตัวหนึ่งล้าน ห้าแสนสี่หมื่นบาทนะครับรวมจัดส่งให้ตัวนี้ปลายทางไปยัง จังหวัดแพร่อำเภอรองนะครับคันนี้เป็นของคุณพี่วินัยนะครับวันนี้ก็น่าจะ นัดเทเลอร์นะครับเพื่อจะเตรียมจัดส่งนะครับสุดท้ายนี้ครับผมพร้อมกับน้องบุตตานะครับตากล้องแสนสวยของเรานะครับคนเหล่าเสียนะครับส่วนกับผมนะครับเบาบนคนหน้ามนนะครับเบาโจ้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไป รีวิวกันต่อที่โรงซ่อมนะครับสุดท้ายนี้ ครับผมพร้อมกับน้องมุกตาต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ